สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำไข่เจียวใบตำแยฝรั่งนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ brännässla นะคะ หรือใบดะหรือใบตำแยฝรั่งที่เราเรียกกันนี่แหละ เป็นช่วงที่เขาออกใหม่ๆนะคะเราก็จะมีวิตามินมากที่สุด ก็วิตามินสรรพคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปสั้นนะคะ ตอนเก็บใส่ถุงมือนะคะ แล้วตอนที่มันยังไม่สุกอ่ะมันก็ยังมีพิษ แต่มันสุกแล้วมันกินได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เอามาล้างน้ำแล้วก็ไข่กี่ฟองก็ได้ค่ะ บ้านเราเนี่ยไข่เยอะ ไข่เราเลี้ยงเองจะใส่กี่ฟองก็ได้ แต่ไข่บ้านเราเนี่ยหลายสีนะคะ น่ารักน่ากินใช่ล้างเสร็จก็หั่นค่ะ หั่นละเอียดละเอียดหน่อย มันทำแกงอ่อมก็ได้นะทำอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ แต่กินกับไข่เนี่ยง่ายสุด คนบ้านเราชอบกินนะใส่คนอหน่อยนึง ใส่พริกไทย ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา แล้วก็มะนาวนิดนึงบางคนจะใส่น้ำตาลก็ได้นะ แต่เราไม่ใส่ ก็ตีให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆเหมือนทอดไข่ใส่ชะอมอย่างเงี้ย รสชาติยังไงเหรอ รสชาติก็ออกแนวแนวไข่ทอดใบชะอมหน่อยนะ วิตามินอย่างดีค่ะ เกลือแร่แร่ธาตุธาตุเหล็กนะสำหรับผู้หญิงเนี่ยจำเป็นอย่างมากเลย เราเสียเลือดเวลาเรามีประจำเดือนนะคะ
Jag vet inte. Jag vet inte vad jag heter.
Vad heter den där?
Brännässla omelett eller vad det är.
อ๋อ ไข่เจียว Kan du säga ไข่เจียว
Kajiao.
ไข่เจียว
Kaj någonting.
ไข่เจียว
Kajiao.
ไข่เจียวอ๋อ
Jo, Kapibara.
อร่อยไหม
Mm. Gott. Du får hämta.
เอามันจะยัดเข้าไปคำเดียวจนหมด
Mm.
เนี่ย
Mungbönor, vitlök och ägg. Med brännässla.
กระเทียมสดๆนะคะ กระเทียมสดๆ
Rå vitlök.
มันกินเข้าไปได้ <laughs> คุณผัว อันนี้กระเทียม สด
Vitlök är bra mot blodtryck.
ๆ
Rensa tarmen. Ta bort mask om man har det. Det har inte jag. <laughs> Höja immunförsvaret. Mungbönor sägs vara bra mot cancer, inte vet jag. Ja.
Jag odlar själv, ser du.
Grodar själv. Mm. Ägg, egna ägg. Ekologiska. Med brännässlor från egen tomt. Brännässlor mycket mineraler. Ägg innehåller nästan alla vitaminer du behöver. Superfood.